ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphat TXR ครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox กับ map Pet Simulator X ครับผม เพิ่มเติมคือทำไมมีสัตว์เลี้ยงแค่8ตัวที่เป็นตัวแมว เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมจะมาฟาร์มเพชร ที่ใช้สูตรของฝรั่ง ซึ่งไอวิธีการฟาร์มเพชรเนี้ยคือน่าจะเหมือนไม่เหมือนคลิปก่อนนะ คือคลิปนี้อ่ะคือน่าจะเป็นไอ อะไรวะ จำไม่ได้ น่าจะเป็นเพชรสอนทำบัสใช่ไหม ซึ่งอันนี้คลิปเขาเนี่ยได้ลงคลิปไปแล้วนะครับผมเมื่อ7ชั่วโมงที่แล้ว <laughs> ทำไมถึง อัดคลิปไวจัง เพราะว่า พี่ เขาอัดรีบนะผมก็ส่วนเราคือผมไม่ได้ทำเลย เพราะว่าผมไปเรียนไปเอาห้องสมุด เพราะว่าเรานั่นทำไปแล้วก็ใช้เวลานานนาน4ชั่วโมง <laughs> อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับผม เพราะว่าทำไมถึงรอนาน เพราะว่าสรุปก็คือที่ไหนได้เรื่อยเขียนไอ้แก้รอนี่เอง <laughs> อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมาทำต่อก็แล้วกันนะครับผม อันนี้แต่ตอนนี้เดี๋ยว ทำฟาร์มเพชรก่อน คืออย่างแรกก็คือต้องปรับไอ้กด play sending กดปรับ อก่อนนะครับผม นี่เลย Pet Sending อันนี้ต้องกด อนะ อย่าลืม เนี่ย อันนี้คือ กดอันนี้เลย แต่ถ้าอย่าลืมนะ ต้องใช้ในคอมด้วยนะ ถ้าใช้ในคอมเนี่ยอาจจะง่ายกว่าเนาะ แต่เราใช้ในโทรศัพท์ไง โอเค อย่างที่สองคือ นี่ต้องถอดสัตว์เลี้ยงอันนี้ก่อน แต่อย่าลืมว่าถ้าเอาเต่าก็เอาไปเลยนะครับผม เอาอะไรก็ได้คือ แต่ว่าผมเอาแต่ตัวแมวอย่างเดียว นี่เห็นไหม ตัวเลขมันจะยังอยู่เหมือนเดิม ลองเอาอันที่สองเลย อันที่สองมันจะต่างกว่าไออันนี้ นะ โอเค อันนี้น่าจะเหมือนกันมากเลยนะตอนเนี้ย นะ คือผมยังไม่เคยทำนะ เพราะว่าผมลองทำไออันนี้แล้วนะครับผมไม่ได้อัดไว้นะครับผม เพราะว่า คือมันได้ เพชรเยอะจริงๆ อ้าว <laughs> หายไปเลย <laughs> โอ้ยฟ้าใหม่ คือมันบัฟปึ๊บ อ้าว หายไปเลย <laughs> โอ้โห โอเค ยังบัฟอยู่ โอเค ทำใจนิ่งๆไว้ โอเค นะ คือ จึ๊บ นะ อ๋อ อยู่แล้ว โอเค ตกใจหมด นึกว่าจะไม่อยู่ซะแล้ว <laughs> โอเค ยังอยู่เฉยๆ ไม่ต้องซีเรียสหรอก พี่เขาสอนทำว่าความใจง่ายก่อน พอนะบอย ไปจึ๊บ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  จึ๊บเอ้า เดี๋ยว <laughs> ไอตัวหนึ่งบั๊กโอเค เดี๋ยวไม่เป็นไร ไอฉากนั้นฮาเฉยๆไม่ต้องกังวล แล้วก็ถอด ปึ๊บโอเค โอ้โหใครแอดไม่รู้เนี่ย ผมกำลังฟาร์มผมกำลังวิธีฟาร์มเพชรอยู่ <laughs> จะแอดแบบนั้นไม่ได้ <laughs> โอ้โห จะรับแอดแบบนั้นไม่ได้ใช่ครับแอดโดยเฉพาะคนไทยเท่านั้น โอเคมา อันที่7เอ้าปังอีกแล้ว <laughs> ลูกศร อันดับพีโอ้ ไม่ใช่แล้ว <laughs> นี่เล่นมุกไปหรือเปล่านะ ใครตีไม่รู้อะ <laughs> เนี่ยไม่รู้เนาะคือเราไม่ได้ตี โอเคอันสุดท้ายโอเค โอเคไม่บักแล้วไม่บักแล้ว แต่ตอนแรกน่าจะบักหน่อยแต่ตอนนี้ไม่บัก โอเค โอเคเสร็จแล้วเห็นไหมว่าคือไอตัวเลขมันยังบั๊กอยู่คือ โอเคอย่างที่แล้วก็ปรับซิงเกิลเลยโอเคแล้วก็ อย่าลืมครับต้องใส่สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับผม เพราะว่าอย่าลืมนะครับถ้าใช้ Diamond V ก็ใช้ Enchant นะสุ่มเลยเพราะว่า คือไอ Enchant เนี่ย Diamond ไอบัต Diamond เนี่ยมันอะไรวะ นะเดี๋ยวผมถอนคำพูดแป๊บหนึ่งไอ้ลืมไปว่าไอ้ buff Diamond อ่ะได้ทำการโดน nerf ไปแล้วจากเมื่อวาน stream ที่แล้วนะครับผมก็เลยผมบอกไปแล้วแหละ มา ไม่ต้องสนใจอ่ะเข้าเรื่องต่อเลย เห็นไหมตัวเพชรเนี่ยมันจะเข้าตัวหลายรอบเลย แต่หมายความว่าคือกลายเป็นคุณ2เพชรเลย <laughs> ไม่ใช่แล้วคือเพชรอาจจะเด้งไอ้ตอนนี้เลย เหมือนช่องเขาเนาะช่องเขาเนี่ยอาจจะ5 นาทีได้240,000ใช่ไหมแต่ของเราอ่ะมันก็ได้เยอะอยู่ โอเค โอเคนะ อ่ะ คืออันเนี้ยน่าจะได้ผลแหละ <laughs> มันเป็นบั๊กของไอ้ที่เพชรนี่แหละ <laughs> เอ๊ะนะแต่ว่าอย่าไปโทษผมเลย เพราะว่า เกิดจริงๆน่าจะฟาร์มเพชรได้นะ แต่ว่ารอบแรกผมรอแล้ว เพราะว่าได้ประมาณ1ล้านเนาะ ก็เกือบ2ล้านแหละ นะ ฝนตก <laughs> แต่ช่วงนี้มีเสียงฝนตกแน่นะ คงขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> นะฝนมาแรงจ้า โอเค โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดเรายืน AFK นิ่งๆอ่ะ เดี๋ยวเจอกันสัก 15 นาทีก็แล้วกันนะ เดี๋ยวจะได้อัดต่อคนในระหว่างที่กำลังผมฟาร์มเพชรอยู่นั้น โดนเจ๊แย่งซะแล้ว <laughs> โอ้โห เจ๊เอ้ย โอเคนะไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังเหลือไอ้อันนึง โอ้ย เจ๊ผมยังไม่ทันรู้ตัวเหรอ ผมฟาร์มอยู่เว้ย เพราะอะไรรู้ไหม ฟาร์มเพชร เอ๊ะ เจ๊ก็บอกว่า หนูขอโทษค่ะ โอ้โห นำฟาร์มไว้ก่อนเถอะ ต้องทำใหม่หมดเลย โทษ เพราะเจ๊มา โอ้ย เหี้ย จะเอายังไงดีเนี่ย โดนเจ๊แย่งฟาร์มซะงั้นฟาร์ม ฮะ ไม่ใช่อะไรว่ะฟาร์มเพชรเรา เอาลืมใช้ตัวนี้ ทำไม่ละตี เอาคืน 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 นี่ มันอาจแย่งฟาร์ม ไม่เป็นไร มีอีกไอ้ Steampunk Chest เนี่ย คือ Steampunk Chest อ่ะ มันฟาร์มเพชรประมาณกลางๆ นะ เพราะว่ามันต้องใช้ royalty เยอะๆ เดี๋ยวหาให้ ไอ้อันนี้ไม่จำเป็นต้อง อันนี้ต้องใช้เราต้องทำการออก Diamond V สำคัญเนาะ 65% แต่ลืมไปว่ามันแก้โดน nerf ไปแล้วอ่ะ โอเค นั้นเอาตัวอะไร อีกบ้าง นั้นเอา อะไรวะ ตัวนี้ ตัวค้างคาวก็แล้วกันเนาะ โอเค ประมาณเนี้ย แต่ว่าจริงๆอ่ะ Steampunk Chest เนี่ย มันยังฟาร์มได้อยู่ แต่เพชรมันจะ drop ยาก โอเคนะ เกินเปล่า 3 4 อ้าว เกิน นั้นแสดงว่าเราต้อง เอาตัว บนทูตอ่ะ เอายมทูตไป คือแปลว่าไอ Steampunk Chest เนี่ยคือมันฟาร์มเพชรได้อยู่แต่ว่ามันจะได้ประมาณ1,000 2,000 3,000 4,000นี่แหละ โอเคอันนี้น่าจะฟาร์มเพชรได้เนาะ ซึ่งเพราะว่าคือไอ้ตรงเนี้ยฟาร์มได้แต่ว่าดันเจแย่งฟาร์มซะงั้นเพราะว่าไม่ใช่เลย แย่งเจมโอ้ย คือแม่งก็ฟาร์มไม่ทันลืมอัดต่อเลย โอเค คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเท่านี้ดีกว่าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพราะเกือบลืมไปว่าผมมี live stream ตอนวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับผมเดี๋ยวจะมาไลฟ์ตอนประมาณ1 ทุ่มนะครับผมโอเคคลิปนี้ขอจบเท่านี้ดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย แต่ว่าถ้ามีอัปเดตอะไรมาเดี๋ยวผมไปลองเล่นดูนะครับผม